ขึ้นเทเลอร์แล้วนะ งานกัดจิกแดกก็เสร็จแล้วครับนี่ย้าย ไปอำเภอสนม ก็ขึ้นด้วยแยกด้วย <laughs> ขึ้นด้วยแยกน้ำมันด้วยครับนี่ เอา ก็มีลูกน้อง โหนตัวคอยแยกน้ำมันตลอดครับ เจ้าเสือหมอบ นู่นแหละ อำเภอสนมครับ น่าจะเอาไปเปลี่ยนกรองอยู่นู่นเลย ก็โหนตัวแยกไปด้วยครับแล้วก็ ขึ้นโลเบตไปด้วย ก็มีปัญหาระบบเชื้อเพลิงครับ สองวันแล้ว เอาสู้เขา <laughs> แยกจนมือพองหมดแล้วมั้งนั่น จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โลเบตเทเลอร์ สี่คาน พอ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  เบนพอ เป็นไงนิน <laughs> โอ้เมื่อยแขนสลัดแขนเลยครับ เสร็จพอดีครับเย็นนี่เราก็จะเอารถเกต ไปจอดครับ เอาไปสนมเลยวะเบน เอาไปซ่อมก่อน
บ้านเถ้าแก่
อ๋อ เอาคันนู้นไปวะ เอาคันนู้นไป อ๋อ อันนี้จะเอาไปซ่อม บ้านเถ้าแก่ก่อนครับ แล้วก็จะเอา อีกคันหนึ่งไป เอา เช็คให้ดี เรียบร้อยครับ เส้นบ้านจิกแดก เอา หลังเกรดเดอร์ก็จะเอาเกรดเดอร์ไปจอดแล้วครับ แล้วก็ เลิกงานพอดี ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ